อำเภอจักราช ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตร ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ
เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา พระครูสุภาจารนิวิทย์ เจ้าคณะอำเภอจักราช เจ้าอาวาสวัดโคกสุภาราม เมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ โดยมีร้อยโทอนุชาตั้งพาณิชย์ นายอำเภอจักราช เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการตำรวจ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารสถานศึกษา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เขตอำเภอจักราช ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชมรมพ่อค้าอำเภอจักราช คณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอจักราช กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนชาวอำเภอจักราชพร้อมใจร่วมประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตร ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างอบอุ่นค่ะ ต่อมาเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที พันตำรวจเอกศักดิ์สอนวันศุกร์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจักราช กล่าวนำถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลังของแผ่นดิน โดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนาตามแนวทางพระบรมราโชวาทตลอดไป จากนั้นร้อยโทอนุชาตั้งพาณิชย์นายอำเภอจักราช เป็นประธานถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่มหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พร้อมหน่วยงานราชการในพื้นที่อำเภอจักราช และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล นายอำเภอจักราชเป็นประธานกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นนายอำเภอจักราชนำผู้เข้าร่วมพิธีร่วมร้องเพลงสดุดีจอมราชา เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างพร้อมเพรียงอีกด้วยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ